เมนูตั้งค่าสมาชิกใหม่ สามารถทำในบทบาทของหน้าร้านค้า หรือบทบาทของการเป็นแอดมินได้ จากนั้นไปที่ สาม ขีดเมนูบาร์ แล้วเลือกหัวข้อตั้งค่า ไปที่เมนูตั้งค่าสมาชิกใหม่ โดยด้านบนสุดจะแสดงตัวอย่างของการกรอกรายละเอียดเพื่อสมัครสมาชิกใหม่ ในค่าเริ่มต้นจะมีการระบุชื่อจริง นามสกุล เบอร์โทรศัพท์มือถือ อีเมล วันเดือนปีเกิด และผู้แนะนำ โดยเบอร์โทรศัพท์มือถือจะเป็นช่องที่ถูกกำหนดไว้ว่าจำเป็นที่จะต้องกรอกข้อมูลนี้ โดยจะไม่มีการแก้ไขช่องนี้ได้ สำหรับช่องอื่นๆ หรือ field การใช้งานอื่นๆนั้น หากไม่ได้ใช้งานให้ปิดสวิตช์ที่ใช้งาน field เมื่อเรียบร้อยแล้วสามารถกดยืนยัน ตัวอย่างของการกรอกรายละเอียดการสมัครก็จะปรับตามที่เราต้องการ แต่ถ้าหาก field การใช้งานไหนที่เราจำเป็นต้องขอข้อมูลนั้นจากลูกค้า เราสามารถเปิด field บังคับ เพื่อบังคับให้ลูกค้าเกิดการกรอกข้อมูลในส่วนนี้ได้ ซึ่งหากไม่กรอกข้อมูลในส่วนนี้ ระบบก็จะไม่ทำการสมัครสมาชิกให้ นอกจากนี้ทางร้านยังสามารถเพิ่มช่องทางการลงทะเบียนด้วยตนเองได้อีก สาม ช่อง โดยถ้าหากต้องการเพิ่มการใช้งาน สามารถเปิดการใช้งาน field และจากนั้นสามารถที่จะกดสัญลักษณ์รูปดินสอ เพื่อเพิ่มชื่อของช่องใช้งาน field นั้นๆได้เช่นกัน จากนั้นกดยืนยันเพื่อเพิ่มการลงทะเบียนการใช้งาน field ที่ต้องการ ในการสมัครสมาชิกใหม่นั้น สามารถตั้งค่าสิทธิพิเศษสำหรับการสมัครสมาชิกได้ หมายความว่าเมื่อทางลูกค้าได้ทำการสมัครสมาชิกเข้ามาใหม่แล้ว ก็จะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ โดยสิทธิพิเศษที่กำหนดนั้นได้แก่ สิทธิพิเศษโปรโมชั่น แพ็กเกจพิเศษ คูปอง และการเพิ่มคูปองแบบเก็บอัตโนมัติ โดยในส่วนของตัวสิทธิพิเศษโปรโมชั่น แพ็กเกจ หรือคูปองที่เราต้องการใช้นั้น จำเป็นที่จะต้องเปิดฟังก์ชันแรกเข้า เช่น สิทธิพิเศษโปรโมชั่นแรกเข้า คูปองแรกเข้า หรือแพ็กเกจพิเศษแรกเข้า โดยสิทธิพิเศษแรกเข้านี้ จะมีเฉพาะสมาชิกที่เพิ่งสมัครใหม่เข้ามาเท่านั้น ถึงจะสามารถมองเห็นและเกิดการใช้งานได้ สุดท้าย การตั้งค่าอายุสมาชิก สามารถตั้งค่าอายุของสมาชิกได้ โดยกำหนดอายุสมาชิกอัตโนมัติ เมื่อสมัครสมาชิกใหม่ ระบุจากจำนวนเดือน กำหนดวันหมดอายุของสมาชิกเอง หรือกำหนดให้มีการเพิ่มอายุสมาชิกอัตโนมัติเมื่อเลื่อนชั้น จากกลุ่มสมาชิกตามคะแนนสะสม โดยระบุจำนวนเดือนที่เพิ่มขึ้นได้